โอ้เพื่อนๆดูนี่
กูให้มากินที่นี่ดิ
ว้าวทุกคนดูรูปภาพดีว้าว นี่เรามาสวนดอกไม้เทิงนะ
พี่ครู
เดินไปทางนี้โอ้โหเดี๋ยวไป
วิ่งรถเลยนะ
ถ้ามีคนถ่ายลงหาก็ขอเอาไปผิดได้คลิปได้โอ้โห โอ้ดูสิเขาระดับต้นไม้ด้วย ว้าว ไปถ่ายรูปออกคลิปก่อนปิ๊บ แล้วก็จะมีเวกเทอร์กับดูดับป้ายเวกเทอร์ อันไหนป้ายเวกเทอร์ดีเช็ค อวีอาเทิง เออันนั้น เอเทียเทิงแต่นี่คือ
อยากดู
เรียก ง่ายๆว่า
ดอก
แอบเมเทิงนี่ในรูปต่อมานี่ เราจะสั่งรูปแล้ว ใส่ปลั๊กแล้วว่าด้วยนะ ไปใส่ปลั๊กใส่ไฟ อ้าว ดูอะไรข้างหน้าอ้าวมีอะไรอยู่ด้วยนะทุกคน
อะไรอ่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นอิฐ
X F
โอ้เตะปิ้งโอ้มีไม้ไผ่ด้วยนี่
โอ้ยโอ้ย
มีภาพที่สาม
ไม่ค่ะ โอ้ ดูลูกนะ
โอ้โหวัดหนู
ดูลูกนะ แล้วดูมะ
ลืมไปแล้วมันมีภาพข้างหลังด้วยนะ มันมีภาพสองฝั่ง ทุกคนดูหนู เต่าเวียงเชียงอิ้ว โอ้ดูสิทุกคนดอกไม้นี่ เดี๋ยวให้มาดูชื่อดอกนะ นี่ดอกอะไรนี่ ดอกบานชื่นนี่ไปสแกนได้นะเดี๋ยวจับ โอเค อันนี้นะก็จะมีดอกสี แดงด้วยชมพูแดงเหมือนบานอันนี้ก็ ชมพูบานชื่นแล้วมันก็เป็นสีเหลืองแต่มันก็จะมีสีส้มสีขาวโอ้ชอบเกมก็มี
ก็ได้นะ
โอ้
มีทางเข้านู่นกันนู่น
มีทางทะลุมิติเส้นทางลับ โอ้เพื่อนๆดูจับภาพดูตรงนี้ไว้นะ อันนี้มีรูปภาพ
เป็นโลกแต่มันเป็นสี
หมุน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 
เป็นคนสี
ว้าว ว้าวนู่นไงเป็น ธรรมชาตินี่ มีเสียงน้ำด้วย โอ้ยเดี๋ยวขอมาดูชื่อดอกขออภัยนะ อันนี้คือดอก อะไรนะ ดาวกระจายนี่ มีทั้งสีม่วงชม อันนี้คือ เดี๋ยวมาดูนะม่วง แล้วก็ ขาว แล้วก็มีชมพูด้วยชมพูไหนก็ชมพูอยู่นู่นนะ เดี๋ยวเราไปกันปิ้ว ถ้าเข้านี้ก็มี อ่ะแล้วมาได้ดอกนี้อ่ะ ดอกเตยทองนี่ว้าวนี่ นี่มันจะเป็นต้นใบเตยทอง ต้นอะไรเนี่ยยาวเฟ้ยเลย ไม่มีชื่อซะด้วยนะ มีแต่ชื่อเนี่ย เทศกาลใบโบโอ้นี่ไง ดอกผีเสื้อ เดี๋ยวจะให้ดูนะนี่คือดอกผีเสื้อ เดี๋ยวกินน้ำหวานก่อนพับพับพับ
นี่คือดอกผีเสื้อ
ดอกผีเสื้อนี่ มีทั้งสีแดงสีชมพูแล้วก็ สีชมพูอ่อนแล้วก็ขาวเหมือนดอกกบเหลาเลย
ยังไง
โอ้นี่ค่ะ
ก็แค่ของขวัญแค่เนี่ย ให้มัน
แป๊บ
ตรงนี้
โอ้โอ้โอ้ทุกคนทุกคน
นี้เนี่ย
ขออภัยนะ
นู่นนู่นไปเช็ดหญ้า
จะไปชี้เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคนให้พ่อสายใกล้มันไว้ด้วย
ที่แบมบูเหยียบไปแล้วน่ะ
นี่ในดอกดาวกระจายนะ ชิวๆนี่มีทั้งสีแดง สีชมพูบานชื่น โอ้ดีเลยทุกคนนี่ว้าว แชะ บางดอกมันถ่ายไม่ได้ ตรงนี้อะไรไม่มีเชื่อซะด้วย
แบมบูเอารองเท้าเช็ดพื้นดีๆ
โอ้
เช็ดด้านข้างด้านหน้า
โอ้ทุกคนดูหน่อย ว้าวดอกไม้นี่ทุกคน เอ้า แม่ก็มีเสื้อเต่า เดี๋ยวเราจะไปติดชม EP หน้านะ บ๊ายบายปิ้ว.